One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมะมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้ามีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ อากาศวันนี้ข้างนอกก็ฝนตกปล่อยๆสลัวเสลียค่ะอากาศกำลังลงมาหาความหนาวความเย็นอีกนะคะสำหรับฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ฝั่งทางยุโรปก็ อีกหน่อยก็คงไม่นานจะเดินทางไปหาความหนาวอีกแล้วจ้ะ เมื่อเช้าก็แปดโมงเช้าก็ยังไม่สว่างเลยนะคะมืดเจ้าแต่ถ้าหน้าร้อนก็สว่างแต่ตีห้าก็ว่าได้เอาว่ากันไปกับดินฟ้าอากาศนะคะกินข้าวเที่ยงกันหรือยังคะทุกคนค่ะมามามาค่ะ อาหารเที่ยงโตโต้ก็นี่แหละจ้าโยเกิร์ตแล้วก็ ธัญพืชรวมแล้วก็อินทผลัมหน่อยนึงแล้วก็ราดน้ำผึ้งหน่อยนึงนะคะอาหารจะกินประมาณนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะคะ ใจก็อยากกินลาบน้ำตกส้มตำหรือว่าไก่ย่างส้มตำบ้านเราละจ้าแต่ที่นี่มันไม่มีนะคะ ส้มตำก็นานๆจะซื้อมาตำทีหนึ่งเพราะว่ามันแพงกว่าจะได้อุปกรณ์หลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างมาได้หนึ่งครกก็รวมแล้วพันกว่าบาทไทยไปแล้วค่ะถึงจะได้ครกหนึ่งเอาว่ากันไปนะคะอะไรกินเราก็กินไปขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายกันทุกคนนะคะดินฟ้าอากาศก็เปลี่ยนแปลง ทางบ้านเราอีสานเอ่ยอุดรเอ่ยร้อยเอ็ดเอ่ยหลากหลายทางบ้านโตโต้ก็เหมือนกันว่าโชคดี อำเภอที่พ่อแม่พี่น้องอยู่ก็ถือว่าอยู่สูงนะคะน้ำไม่ได้ท่วมนะคะแต่ทางอำเภอเมืองทางติดเขตแม่น้ำชีแม่น้ำมูลก็น้ำท่วมกันก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะจ้า วันนี้ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะคะขอมาเล่าขยายความนิดหนึ่งนะคะพิมพ์มายาวเหยียดเลยนะคะโตโต้ลบทิ้งไปแล้วนะคะไม่ได้เก็บไว้นะคะแต่ก็ไม่ได้บล็อกนะคะ มีคอมเมนต์มาต่อว่าเราเข้าข้างแต่นักกีฬาอย่างเดียวแทนที่นักกีฬาจะได้พัฒนาแทนที่จะว่าไปเล่นแพ้เล่นอะไรแทนที่จะตำหนิจะติเขาบ้างเข้าข้างแต่นักกีฬาทำไม เมื่อไหร่จะได้พัฒนาเมื่อไหร่จะได้ระดับโลกสูงๆเหมือนประเทศอื่นเขา พิมพ์มายาวมากนะคะแต่คนเรานานาจิตตังโตโต้ไม่ได้ว่านะคะโตโต้เองเป็นช่องเปิดเป็นสาธารณะ จะพิมพ์หยาบพิมพ์ดีพิมพ์ไม่ดีเราก็ต้องเจอหมดเพราะว่าเราเป็นคนสาธารณะก็ว่าได้นะคะ แต่บางครั้งถ้าเกินไปโตโต้ก็ขอลบทิ้งนะคะไม่อยากให้ เอฟ ซี ท่านอื่นๆมาพิมพ์ต่อกันมาด่ากันมาดราม่ากันในช่องของโตโต้โตโต้ก็เลยลบทิ้งนะคะแต่ช่องใหญ่ๆดังๆต่างๆก็คงจะเจอกันหลากหลายแล้วก็เขาก็คงไม่ลบนะคะแต่โตโต้เองลบไปแล้วนะคะเพราะว่าพิมพ์มายาวเหยียดมากนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปด่าไปว่านักกีฬาว่าโค้ชทำไมคะเขาก็ทำเต็มที่แล้วทำหน้าที่ของเขาได้เต็มที่แล้วกว่าเขาจะได้ไปติดธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์บนเสื้อบนอะไรเขาเป็นตัวแทนประเทศไทยเขาก็ต้องคัด ต้องเฟ้นต้องเลือกต้องหามาเต็มที่แล้วต้องฝึกต้องซ้อมเต็มที่แล้วนะคะ เราให้กำลังใจกันดีกว่าไหมโตโต้ก็เลยคิดอย่างนี้ค่ะเราให้กำลังใจกันไปเพราะทุกคนเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นโค้ชเราก็เห็นอยู่แต่ก่อนโตโต้เองก็เหมือนกันนะคะ เคยเชียร์บอลเคยเชียร์วอลเลย์บอลอยู่สมัยก่อนนู้นไม่ถูกใจก็ทั้งนึกทั้งนี้แต่ก็ไม่ได้ว่าเสียเสียหายหายก็คือโมเมนต์นั้นตอนที่เชียร์อยู่ว่าทำไมไม่แบบนี้ทำไมไม่แบบนั้นคนที่เขาอยู่ในสนามนะเขารู้กว่าเราอีกนะคะแล้วก็คนที่อยู่ข้างสนามไม่ว่าจะเป็นทีมงานโค้ชสตาฟโค้ชต่างๆเขารู้เกมตลอดอยู่แล้วว่าเป็นแบบไหนเขาก็แก้กันเต็มที่แล้วก่อนอื่นเราก็ต้องมองศักศักยภาพของตัวนักกีฬาเราด้วย เล่นกับทีมยักษ์ใหญ่มีแต่ตัวเท่าช้างเท่าม้าก็ว่าได้นะคะอย่างทีมอเมริกาเอ่ยดูแต่ละคนที่ ร่างล่ำบึกจริงๆอย่างอเมริกาเอ่ยจีนเอ่ยนี่เขาใหญ่มากเป็นประเทศที่ใหญ่มากกว่าเราเป็นสิบเท่าเขาสามารถคัดเลือก เฟ้นนักกีฬาได้เน้นนักกีฬาได้จะเอาสูงขนาดยีราฟเขาก็หาได้ แต่ทางเรา เป็นเอเชียนะคะเราก็เป็นประเทศที่ไม่ใหญ่มากเราก็เฟ้นหา แล้วก็การเล่นกีฬาวอลเลย์บอลความสูงความใหญ่ความแรงความเร็วนี่มันก็ถือว่าได้เป็นทุนอยู่แล้วนะคะของเราก็สูงเต็มที่ก็ร้อยแปดห้าอย่างน้องทัดดาวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตบส่วนมากก็คือเราตบแต่ละครั้งก็ส่วนมากอยู่ใต้บล็อกเขาทั้งนั้นนะคะเขาก็รู้หมดเขาก็ บล็อกตลอดและความเร็วความอะไรทุกวันนี้ทีมยุโรปอเมริกาเขาก็คล่องนะคะสมัยก่อนนะใช่อยู่ว่า เราได้เปรียบเขาเราตัวเล็กเราว่องไวแล้วเราหยอดหน้าหยอดหลังได้แต่ทุกวันนี้ เขาก็คล่องพอๆกันเลยนะคะไม่ว่าจะลูกหยอดลูกอะไรเขาก็ทำอะไรเขายากแล้วก็เขาได้ความสูงเป็นต่อแล้วเขาก็บล็อกตลอดอยู่แล้วหน้าเน็ตเขาเขาขึ้นทีละสามคนสี่คนแต่ละคนสูงร้อยเก้าสิบกว่าทั้งนั้นเกือบสองเมตรเลยยิ่งทีมโปแลนด์เดี๋ยว พรุ่งนี้เล่นกับอิตาลีนะคะวันนี้ก็คือพักหนึ่งวันนะครับทีมโปแลนด์ก็พรุ่งนี้เล่นกับอิตาลีแล้วก็เจอโปแลนด์อีกคนหนึ่งโปแลนด์สูงสองร้อยกว่านู่นนะคะสองร้อยกว่าเซนติเมตรเลยเวลาจะตบทีนึงแทบไม่ได้กระโดดเลยนะคะก็เท่ากับเรากระโดดแล้วแล้วถ้าคนสูงสูงทั้งกระโดดขึ้นอีกคิดดูเอาเอาคนเกือบสองเมตรทั้งกระโดดขึ้นอีกแล้วก็ตบอีกมันก็ข้ามหัวเราหมดอะไรหมดความแรงความเร็วและความสูงของเขานะคะแต่ละแต้มมันไวมากนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราให้กำลังใจนักกีฬาดีกว่าค่ะทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วเราดูน้องๆแต่ละคนเขาก็เล่นเต็มที่ของเขาเล่นในมาตรฐานของเขาทุกคนนะคะไม่ใช่อวยนะคะไม่ใช่อวยขี้แตกขี้แตนนะคะแต่เรามองตามความเป็นจริงค่ะบางคนอาจจะเชียร์ไปไม่ได้ดังใจก็ด่าสารพัดร้อยแปดพันอย่างก็เข้าใจอยู่ค่ะใส่อารมณ์ตรงนั้นนะคะ แต่อย่างว่าแหละค่ะคนที่เขาไปอยู่ในสนามไหนจะความตื่นเต้นความกดดันแบกทุกสิ่งทุกอย่างจากบ้านเราไปนะคะเขารู้อยู่ค่ะว่าจะต้องทำแบบไหนแบบไหนสติสตังต้องมีตลอดเวลา เข้าใจอยู่นะคะเรามองดูเราก็รู้เออถ้าเขาเล่นแย่มากเกินไปเราก็จะว่าอยู่ค่ะว่าวันนี้เขาก็อาจจะเล่นเหนื่อยมากอะไรมากเพราะว่าทีมสาวไทยของเรานักตบลูกยางทีมชาติไทยไม่ได้พักกันเลยนะคะไล่กันมาตั้งแต่ยาวมาตั้งแต่เกมอะไรเป็นเกมอะไรจนชิงแชมป์เอเชียนี่ก็แข่งจะยังไม่เสร็จดีเขาแข่งถึงวันที่ยี่สิบสี่นะคะวันที่ยี่สิบสามน้องๆนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยก็ต้องบินไปแข่ง เอเชียนเกมอีกที่ประเทศจีนนะคะก็ต่อเนื่องไปเลยก็ทีมเดิมชุดเดิมๆนะคะถ้าไม่เอาชุดใหญ่ไปเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมันก็ยากนะคะเหมือนชิงแชมป์เอเชียบางคนก็บอกว่าโอ้ยชนะแต่ทีม B ของญี่ปุ่นทีม C ของจีนอะไรก็ว่ากันประมาณนี้เราเข้าใจชนะก็คือชนะนะคะเพราะทางนู้นเขาก็เก็บแรงมา นี่แหละค่ะคัดเลือกโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นความฝันอันสูงสุดของทุกคนทุกกีฬาทุกชนชาติอยากจะไปแข่งขันตรงนั้นนะคะทุกคนเขาก็เลยอย่างทีมจีนเขาก็เลยเก็บทีมหลักเขาไว้คัดเลือกโอลิมปิกทีมญี่ปุ่นเขาก็เก็บทีมหลักเขาไว้คัดเลือกโอลิมปิกแต่เรามันไม่มีหลากหลายทีมนะคะเราก็เลยต้องใช้แต่ผู้เล่นตัวหลักนี่เลยนะคะน้องๆเขาก็ทำเต็มที่แล้วแต่ตัวตัวเองก็ให้กำลังใจกันดีกว่านะคะอย่าไปด่าไปว่าเขาเลยเพราะทุกคนเขารู้หน้าที่ของเขาหมดเขาเตรียมตัวของเขาหมดทุกวันทุกวันแล้วทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนเขาอยู่ข้างสนามเขามองเห็นมากกว่าเรานะคะเราเป็นกองเชียร์เราเป็นคนไทยเราก็เชียร์ของเราไปในแบบที่เราให้กำลังใจกันได้ดีกว่านะคะเราก็มองเห็นอยู่ว่าตัวนักกีฬาเราความเร็วความแรงความแข็งแกร่งของร่างกายน้องๆเรา มันสู้เขาได้ไหมมันเป็นยังไงนะคะเขาก็คงต้องปรับกันอีกหลากหลายอย่างก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะต้องพัฒนาต้องดูไปทีละ step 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 ไปกับการแข่งขันนั่นแหละค่ะแล้วลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะอย่างเมื่อวานนี้โปแลนด์แข่งกับเกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็ได้เซตจากโปแลนด์หนึ่งเซตก็ถือว่าเก่งมากโตโต้ดูอยู่ก็อุ้ยลุ้นกับเกาหลีจริงๆเพื่อพลิกล็อกแล้วแข่งกับเจ้าภาพทั้งเสียงโห โหก่อนจะฟาดแต่ละครั้งแต่จะเสิร์ฟแต่ละครั้งเกาหลีจะเสิร์ฟแต่ละครั้งก็โหกันข้างสนามทั้งดนตรีทั้งอะไรสารพัดเขาเฮกัน นั่นแหละค่ะแข่งกับเจ้าภาพก็ต้องกดดันหลากหลายอย่างนะคะอย่างทีมโปแลนด์ก็สูงหน้าเน็ตหลังจาก รู้เกมรู้ทางรู้อะไรกันแล้วโปแลนด์ก็สามารถบล็อกได้ในเซตต่อๆไปก็ถือว่าชนะขาดแรกๆก็อย่างว่าแหละค่ะกำลังดูทางดูเชิงดูอะไรกันอยู่หลากหลาย เซตนะคะเซตแรกเซตสองกว่าจะมาตั้งหลักตั้งอะไรกันได้นะคะแต่ละทีมนะคะต้องดูกันไป step แต่ละ แต่ละ step แล้วก็หน้างานจริงๆนะคะ วันนี้ก็พักผ่อนหนึ่งวันนะคะสาวไทยของเราก็พักผ่อนตัวตัวเองก็พักผ่อนนะคะแต่ก็มีงานจ็อบงานแจ๊บก็รับไปทำไปนะคะก็ไม่ได้ไปเชียร์ข้างสนามนะคะสำหรับการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกปีนี้นะคะเพื่อจะไปแข่งโอลิมปิกปีหน้าที่ประเทศฝรั่งเศสโตโต้ไม่ได้ไปเชียร์ข้างสนามได้แต่ส่งใจไปอะไรไปผ่านมือถือผ่าน ไอแพด ไปนะคะเพราะว่า บินไปเมืองหลวงของโปแลนด์ไม่ไม่พอเราก็ต้องบินต่อไปอีกเมืองนึงแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันเยอะทั้งจากค่ากินค่าอยู่ค่าโรงแรมค่าที่พักค่าเครื่องบินต่างๆแล้วอีกอย่างโตโต้ก็อีกไม่นานก็จะกลับเมืองไทยเรานะคะก็เก็บเงินเก็บทองไว้ซื้อตั๋วซื้ออะไรไปใช้จ่ายทางประเทศไทยเราดีกว่านะคะเพราะว่ากระดุกกระดิกไปทีนึงก็ค่าใช้จ่ายบานเลยทีเดียวก็เพิ่งมาจากเที่ยวประเทศอิตาลีมานะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปค่ะให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะจ้าบ๊ายบายค่ะ